มาดูวิธีการขึ้นแขนกันนะครับทุกคน สำหรับใครนะครับที่ หาวิธีเนาแขนสำหรับแขนเสื้อสูทนะครับ แบบง่ายๆนะครับ หายังไงก็ไม่ลงตัวสักทีมาดูเทคนิคนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย อันนี้เป็นแขนที่ผม วัดแล้วก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะวางนะครับ เทคนิคมันอยู่ที่การวางเนา ก่อนอื่นเลยเราก็วัดหน้าแขนนะครับ ให้วัดอย่างนี้ทุกตัวนะครับ วัดหน้าแขน อย่างตัวนี้นะครับ ได้นิ้วครึ่ง วัดจากหน้าแขนมาหาตะเข็บแขนนะครับ ตัวนี้ได้นิ้วครึ่ง พอได้นิ้วครึ่งเสร็จนะครับ เราก็มาตีฉาก ตัวนี้เป็นแกนบ่าหน้านะครับ ตีฉากอย่างนี้นะครับ วัดออกมาที่ประมาณ สามสี่ นะครับ นี่วัดออกมาที่ประมาณ สามสี่ วัดขึ้นไปประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ตีเส้นฉาก จะเห็นเส้นฉากตรงนี้นะครับ <coughs> นี่ ตีเส้นฉากอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นมุมตัดอย่างนี้นะครับ นี่จะทำเป็นมุมตัดอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อ มาร์กตำแหน่งไว้นะครับ ป้องกันเวลาที่เราวางหัวนกแก้วนะครับ แล้วเราก็จะวางหัวนกแก้วอันนี้นะครับ ไปที่มุมจุดนี้ จุด จุดนี้นะครับ ไม่ให้หัวนกแก้วเลยลงไปนะครับ ให้หัวนกแก้วอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ ก็วางนกแก้ว หัวนกแก้วแล้วก็วางแล้วก็ ตีเส้นเลยครับ ขีดหัวนกแก้วตามนี้เลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งมาร์กตำแหน่งตรงนี้ กับตำแหน่งตะเข็บแขน ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการเนานะครับ เราลองมาเนาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นเทคนิคที่ผม <coughs> หา ค้น ค้นเทคค้นค้นหลักสูตรนะครับ แล้วก็คิดคิดค้นเทคนิคขึ้นมาเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปสอนในคอร์สให้กับนักเรียนรายละเอียดลงรายละเอียดให้ลึกนะครับ เดี๋ยวลองมาเนาดู <coughs> ตะเข็บนะครับ วางตรงตำแหน่งที่เรามาร์กตำแหน่งไว้เลย ตรงจุดนี้นะครับ นี่สามสี่ตรงนี้ ก็วางตะเข็บไว้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า วงแขนนะครับ กับวงแขนเสื้อกับวงตัวเสื้อ ที่ผมวางหัวนกแก้วตัวนี้ไว้นะครับ เป็นวงเดียวกันนะครับ มันจะลงตัว แกนผ้าให้ตรงนะครับ แกนผ้าหรือว่าเส้นผ้าวางให้ตรง ตรงทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับ วางตำแหน่งเสร็จแล้วก็ล็อกตำแหน่งไว้เลยครับ มัดสักสองสามรอบให้มันแน่น อ่า เสร็จแล้วเราก็ เริ่มเนาเลยครับ วิธีการวางก็วางให้ตรงอย่างนี้นะครับ ตรงทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีความห่างนิดนึงเห็นไหม ระยะห่างของริมผ้า อย่าไปซีเรียสนะครับ แล้วก็ วางแล้วค่อยๆเนา แล้วก็ใช้มือด้นกลับมาอย่างนี้นะครับ นี่ วาง วางเสร็จปุ๊บใช้มือด้นกลับมา เหมือนกับบังคับเขานิดนึง อ่า พอถึงจุดตรงนี้นะครับ จุดสิ้นสุดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องบังคับแล้วครับ เขาจะไปของเขาโดยอัตโนมัติเลย นี่ แล้วก็ เนา ไปตาม เส้นชอล์กที่เราที่เราชอล์กตามหัวนกแก้วไว้เลยนะครับ เอาริมชนริมไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตดูว่าเทคนิคนี้นะครับ ตำแหน่งตะเข็บ ตำแหน่งกึ่งกลางแขนนะครับ ก็จะตรงกับกึ่งกลางหัวไหล่พอดี นะครับ ตำแหน่งจะพอดีกัน จับขึ้นหน่อย โอเค ก็มาถึงขั้นตอนการเนาข้างหลังนะครับ ผมจะเนารอบไปเลยนะครับ ผมจะยังไม่ยก เนารอบไปเลย อ่ะ เดี๋ยวยกให้ดูครั้งหนึ่ง รอบหนึ่งก่อน โอ้ ได้ไหม ว้าว สวย ลงตัวนะครับทุกคน เป็นหลักสูตรที่ลงตัวมากๆ แขนสวยมาก แกนผ้านะครับ จะได้ทั้งแนวตั้ง แล้วก็แนวนอนนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเสื้อที่เป็นพวกเสื้อลายสกอตนี้จะตำแหน่งจะตรงมากนะครับ จะสวยมาก คือเดี๋ยวกล้องไม่ต้องขยับ เราจะขยับแค่แขนเสื้อ อ่า เห็นไหมครับว่าแนวของแขนเสื้อนะครับ เขาจะทิ้งตรง เขาจะทิ้งดิ่งลงมาตามแนว ตามแนวโน้มถ่วง ตามธรรมชาตินะครับ ถือว่า ถือว่าลงตัวมากๆครับทุกคน นี่ สวย เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน อันนี้ยังเนาไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะเนาด้านหลังต่อ อันนี้ให้ดูแบบลัดขั้นตอนนิดนึง <coughs> ข้างหลังเหมือนกันนะครับ หลักๆเลยนะ วิธีดูแขนก็คือดูที่แกนผ้า นะครับ แนวโค้งแล้วก็แกนผ้านะครับ หรือว่าเส้นผ้านั่นเอง นะครับ เส้นผ้าต้องให้ตรงตลอดทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง นะครับ จะทำให้แนวของวงแขนของเราเนี่ยสวย อันนี้เป็นเสื้อของลูกค้านะครับเป็นเสื้อของเจ้าบ่าวเป็นงานสำคัญของเขานะครับ มาจากกาฬสินธุ์มาตัดกับเราที่นี่ เนี่ยครับ วิธีการเนาก็คือ เราพยายามบังคับนะครับ ให้แกนผ้าเนี่ยให้เส้นผ้าเนี่ยวิ่งตรงตลอดเห็นไหมครับว่าเส้นผ้าเนี่ยจากตรงเนี้ยวิ่งตรง อันนี้คือแนวตรงของเส้นผ้าเดี๋ยวขีดให้ดู อย่างนี้นะครับ เขาจะต้องตรงเป็นแนวตรงตลอดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เมื่อกี้ด้านหน้าดูลงตัว มาดูด้านหลังด้านหลังสวย ด้านหลังสวยครับลงตัว
ค้าน่ะขวัญ
เอาขาออกไปนู่น <laughs> ด้านหลังสวย ไม่ต้องตัดนะ
ไม่ตัด
เพียวๆไปเลย ด้านหลังสวย อ่ะเดี๋ยวให้ดูเองแบบนี้ เดี๋ยวจับให้ดูแบบนี้ ด้านหลังสวยครับทุกคน ลงตัว นะครับ หลังสวยหน้าสวย ไว้หลักสูตรนี้สวย สวยสวยจริง โอเค เทคนิคนี้สวยหลักสูตรนี้สวย นี่ เราก็จะได้วิธีการเนาแขนมืดไหม
อ่ะ
น้าขวัญ ลุกลุกออกออกหน่อยลูก
เออนั่งอยู่ตรงนั้นแหละอะ
อ่ะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่ะ สวยทุกคน เห็นไหมครับว่าจะลงตัว เดี๋ยวลองไปใส่หุ่นกัน มา ดูบ้าน เดี๋ยวมาใส่หุ่นลองดู จะมีเสียงรถนิดนึงนะครับทุกคน หุยสวย สวยจริง มา ปึ๊บ สวยจริงครับทุกคนสวยสวย อันนี้เป็นหลักสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวผมจะสอนไว้ในคอร์ส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสอนทุกคนไว้ในคอร์สนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับถ้าแฟนเพจหรือว่าใครที่หาวิธีเนาเนาแขนแบบรอบเดียวหรือว่าวิธีเนาแขนง่ายๆนะครับก็ตำแหน่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับลองลองลองเอาไปทำดูแต่สวยจริง นะครับสวยจริง สวยอันนี้ยังอันนี้อันนี้ยังไม่ได้เย็บนะครับทุกคนอันนี้ซับในตกนิดนึง ซับในดึง อันนี้ยังไม่ได้เย็บนะครับแค่เนาไว้เฉยๆ แต่สวยสวยจริง นะครับ เป็น ค่อนข้างที่จะลงตัว นะครับ ค่อนข้างที่จะลงตัว ถือว่าลงตัว ถือว่าลงตัวเลยแหละ อืม เดี๋ยวจะสอนไว้ในคอร์สนะครับ
ตอนนี้มีคอร์สอะไรบ้างไอ้ยตอนนี้มีคอร์สแขนใช่ไหม
นี่ อะไรนะ
ตอนนี้มีคอร์สแขนวิ่งลงไปหนึ่งคลาสหนึ่งคลาส
อ่า วิธีขึ้นแขนเพิ่งลงไปแค่ แค่ แค่รูปแบบเดียว นะครับ
เหลืออีกน่าจะเหลืออีกห้า
ดีประมาณ ห้าหก รูปแบบนะครับ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะสอนเทคนิคนี้ไว้ในคอร์สขึ้นแขนนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ติดตามไปที่เพจนะครับ มา เดี๋ยวเหลือขั้นตอนการเย็บนะครับ หลังจากเย็บเสร็จแล้วเรามาดูกันอีกรอบนึง เดี๋ยว อีกข้างหนึ่งก็คือข้างนี้นะครับ อืม อันนี้เราให้ดูข้างเดียวก่อน บ๊ายบาย